เนราลูกปัดมโนราเป็นอีกมิติของความรู้สึกจากข้างใน และบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณ ที่มาของงานหัตถกรรมลูกปัดมโนราที่ผมทำอยู่นะครับ มันเริ่มมาจาก ไอเทมเล็กๆก็คือเป็น พวงกุญแจลูกปัดมโนรา ที่ ตัวผมเนี่ยครับจากบ้านเกิดไป อยู่แบบในกรุงเทพไปเล่าเรียนไปทำงานอะไรเงี้ยครับพวงกุญแจเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยครับ มีแรงบันดาลใจพวงกุญแจเนี่ยมันเป็นพวงกุญแจที่แทนความคิดถึงที่ได้นำจากคุณป้าของผมคุณป้าหนูทวินสว่างจันทร์ที่ท่านได้ร้อยลูกปัด ร้อยชุดมโนราแล้วก็ได้สอนการรำมโนรา การเริ่มต้นของการทำธุรกิจ ในการสร้างแบรนด์โดยนำเอา พวงกุญแจที่ผมได้นำ มาใช้แทนความคิดถึงบ้านอย่างเงี้ยครับนำมาเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้ผมเนี่ยครับ กลับไปสู่บ้านเกิดของผม แล้วเห็นถึงความสำคัญของวัสดุ ของความเป็นมา มโนรา ความสำคัญของกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มพี่ป้าน้าอาที่เป็นญาติของผมเนี่ยนะครับที่เขามีวิชาเชิงช่าง ผมเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ผมก็เลยใช้ความรู้ความสามารถที่ผมมีแล้วก็ความถนัดที่ผมมีเนี่ยครับ นำมาใช้ออกแบบ เรียนรู้กับมันและสร้างงานมันขึ้นมา จากนั้นผมก็ใช้วิธีการในการ ออกโปรโมทไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ หรือว่าเป็นการออกบูธจำหน่ายอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ทำให้คนทุกคนเนี่ยครับรู้จัก ตัวผมรู้จักงานหัตถกรรมลูกปัดมโนราแล้วก็ได้นำเอาสินค้าตัวนี้ครับไปใช้ เอางานที่มันมีอยู่ในชุมชนตัวนี้ครับแรงบันดาลใจที่มันมีอยู่ในชุมชนในสังคมของผมในบ้านนอกของผมเนี่ยครับดึงมันขึ้นมา ผมก็ใช้ความสามารถของช่างของชาวบ้านของพี่ป้าน้าอาที่เขามีความสามารถอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ใช้ให้เขาเป็นประโยชน์คือดึงความสามารถของเขาทำงานสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น สำหรับขั้นตอนการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องมีเรื่องของ process ในเรื่องของความ การใช้งานก่อนว่าเอ้ยเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรแล้วดีไซน์ออกแบบมันว่ามันจะต้องเป็นรูปทรงยังไงที่เขาใช้งานแล้วรู้สึกว่าเขาใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็เรื่องของโทนสีเรื่องของลวดลายเนี่ยครับในเรื่องของส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบการสเก็ตแบบขึ้นมาจะเป็นขั้นตอนที่2คือขั้นตอนที่เราจะต้องทำงานแบบทำต้นแบบอะไรเงี้ยครับ อย่างกระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของผ้าเรื่องของโครงข้างในที่เป็นเฟรมพลาสติกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องเตรียมวัสดุให้พร้อม ทีนี้ในขั้นตอนส่วนที่ 3 พอเราเตรียมวัสดุให้พร้อมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนของการขึ้นงาน ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 เป็นวิธีการในการทำงานก็คือเป็นขั้นตอนของการถักร้อยขึ้นงานต้นแบบขึ้นมา โดยการนำเอาเชือกที่เราเตรียมเอาไว้ครับมาจับช่อแต่ละช่อวางเส้นเชือกก่อนว่า ในตัวของผลงานเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ช่อเชือกนะครับแล้วก็ใช้วิธีการร้อยลูกปัดเม็ดเล็กๆหลากสีเข้าไปโดยดูแบบครับดูแบบที่เราได้ออกแบบเอาไว้ว่าเป็นลายอะไรและการตอนที่4เนี่ยมันคือการเก็บงานขึ้นรูปงานให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการตามที่เราออกแบบไปไว้ว่ามันจะต้องเป็นการใช้งานยังไง อย่างที่ผมยกตัวอย่างคือเป็นกระเป๋ามันต้องมีการเก็บเข้าก้นตูดแล้วก็เป็นการพับเก็บขึ้นทรง เนี่ยครับเป็นการต่อหูเข้าไปเงี้ยครับแล้วก็เป็นขั้นตอนที่5ครับขั้นตอนที่5ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการใส่วัสดุอื่นเข้าไปนั่นคือการใส่ซับในใส่ ดามโครงสร้างให้มันมีความแข็งแรงขึ้นในขั้นตอนที่6ก็เป็นการเก็บงานนั่นคือเป็นการเก็บรายละเอียดงานเช็คงานครับผมดูความเรียบร้อยตรงไหนมีตำหนิไหมตรงไหนจะต้องแก้เพิ่มหรือว่าตรงไหนจะต้องปรับแก้อันนี้ก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อย เนราลูกปัดมโนราเป็นอีกมิติของความรู้สึกจากข้างในและบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณ